ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูทิพย์มาแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนหน่วยฤดูหรรษากันนะคะ มาดูกันสิว่าช่วงนี้อากาศบ้านเราอยู่ในช่วงฤดูไหนกันบ้างนะคะ เอาเรามาชมรายละเอียดกันได้เลยค่ะ
หน่วยฤดูหรรษานะคะ เป็นสภาพอากาศที่มีความแตกต่างกันในแต่ละช่วงระยะเวลานะคะ เอาเรามาดูกันสิว่าฤดูหรรษาในประเทศของไทยเรามีด้วยกันสามฤดูนะคะ มีฤดูร้อน ฤดูฝน และก็ฤดูหนาวนะคะอ่าเรามาดูฤดูร้อนกันก่อนนะคะ เป็นไงบ้างคะ ฤดูร้อนถ้าเด็กๆอยู่บ้าน ถ้าฤดูร้อน เด็กๆก็ต้องเป็นไงคะ เปิดพัดลม บางบ้านก็มีเครื่องปรับอากาศ ก็เปิดเครื่องปรับอากาศ แต่ทำให้ค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ เปลืองไฟด้วย เด็กๆก็ต้องชวนพ่อแม่ไปเที่ยวชายทะเล ไปเล่นน้ำ อ้าว แล้วอะไรอีกคะ ช่วงฤดูร้อน ประโยชน์ของช่วงฤดูร้อน ตากผ้า อ่า ตากผ้าแล้วทำให้ผ้าของเราเป็นไงคะ แห้งไม่อับชื้น เด็กบางคนนะคะ เมื่ออากาศร้อนมากๆ ก็จะทำให้ร่างกายของตัวเองไม่สบายนะคะ บางคนก็เกิดภูมิแพ้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องรักษาสุขภาพด้วย ต่อไปนะคะ ฤดูฝน อ้าว เรามาดูฤดูฝนกันนะคะ เป็นไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ในจังหวัดของเราอยู่ในช่วงฤดูฝนอยู่ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องพยายามรักษาสุขภาพ ใส่เสื้อกันหนาว ห่มผ้าห่มให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ เวลาเด็กๆจะออกไปไหน เด็กๆต้องทำไงคะ ต้องกางร่ม มีอุปกรณ์ในการกางร่มด้วยนะ ทั้งผู้ปกครองนะ เรามาดูสิคะว่าโทษของฤดูฝนนี้มีอะไรบ้าง อย่างเช่นทำให้เกิดน้ำท่วมนะคะ เห็นไหมคะ พอเกิดน้ำท่วมแล้ว เกิดความเดือดร้อน ต้องขนของขึ้นชั้นบน ตากผ้าก็ไม่แห้ง ทำกับข้าวก็ไม่ได้ ไปซื้ออาหารก็ไม่สะดวกในการเดินทาง แล้วถ้าเด็กๆถูกฝนเยอะๆ ทำให้เด็กๆเป็นยังไงอีกคะ ไม่สบาย เพราะฉะนั้นเด็กๆ เพราะฉะนั้นเด็กๆอย่าเล่นน้ำฝนนะคะ อ่าเรามาดูฤดูหนาว เห็นไหมคะ เรามาดูประโยชน์ของฤดูหนาว จะทำให้ผลไม้แต่ละชนิดน่าทานมากเลย เพราะว่าเป็นช่วงที่ผลไม้นี้อุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ แล้วก็ฤดูหนาวนี้เราพยายามใส่เสื้อกันหนาวเอาไว้ให้เยอะๆ เอาเรามาดูซิว่าเวลาหนาวนี้เราจะทำยังไงบ้าง อย่างเช่นบางบ้านก็ก่อไฟแล้วก็มานั่งตากไฟ ให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ เวลานอนช่วงกลางคืนก็พยายามกอดคุณพ่อคุณแม่เพื่อที่จะสร้างความอบอุ่นให้แก่เด็กๆมากที่สุดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เด็กๆก็ควรจะรักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ เอาเรามาทบทวนกันใหม่นะคะ ฤดูปรากฏการณ์ธรรมชาติมีกี่ฤดูคะ มีสามฤดู มีฤดูอะไรบ้างเอ่ยเด็กๆ หนึ่ง ฤดูร้อน สอง ฤดูฝน สาม ฤดูหนาว เพราะฉะนั้นแต่ละฤดูจะมีการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับฤดูนะคะ เด็กๆก็ดูสิคะว่าจะทำอย่างไรบ้างนะคะ
ไงบ้างคะเด็กๆ ได้ฟังฤดูกันไปแล้วนะคะ ช่วงนี้ให้เด็กๆรักษาสุขภาพ ดูแลตัวเอง ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูทิพย์ก็ขอจบหน่วยฤดูหรรษาเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ